จะฮูไปเลยโอ้ไม่ทันแล้วไม่ต้อง
ขากระตุกกระตุกรู้สึกเหมือนแรงจะลดไงไม่รู้อะ
อย่าอ่อน พี่พูดงี้
เน่ ใจเย็นพี่
พี่รู้ไหมว่าพี่มากับผมเนี่ย
มันเป็นลางสังหรณ์ ใช่ลดแน่นอน
แล้วมึงกด3แล้วนะ
โอ้พี่ดูเหอะมันไม่มีคนลงอยู่แล้วมันกลัวผม
ได้ได้
ไม่ช็อตเฉย2ตัว 3 ตัวตีหนึ่ง2ตัวกับอีกตีหนึ่ง
อ้าวสองตี แค่สองตีพี่กลัว สองตี
easy
เอ๊ะ น่าเบื่อว่ะ ไม่เท่าไหร่ดีกว่า
อย่าไปที่อื่นไปบ้านอื่น
เอาพี่โอ้ใจอุปกรณ์อยู่
ไปบ้านอื่นไอ้ไก่
บ้าน
ไล่ด้วย
พัง
แย่งกันยิงนอก
อย่ามาบ้านนี้บ้านพี่พี่จองเลยมึงเห็นป้ายไหม มึงเห็นชื่อหน้าบ้านไหม
ไม่
จะตายอยู่บ้านนี้นี่แหละ
โอ้ดูปืนนี่ดิ
ยิงกันแล้วอ่ะ ไหนนอยิงกันแล้ว
เดินปืนดิดูปืนมันได้ดิ
เอ็นนี่มีปืน ไม่ได้ปืนกันแล้วอ่ะ
ปืนพกอะตอนเนี้ย
M16 ทำไมมันห้าวจังวะ
ปืนพกอะ
มึงเก๋าเหรอไอ้16อ่ะฮะไม่ได้ปืนกันนะมึง ไม่มีแค่หน้าไม้ เอาหน้าไม้กันแล้วกัน เห็นได้ละมาสีเงิน
Watch out!
SK พี่ประเด็นคือปืนหน้าไม้ด้วยพี่ ไอ้บีมระวังนะบีม
เฮ้ย
โอ้
บ้านบีมเลยครับ
หน้าไม้คือปืนที่แรงสุดในเกมเลยนะเว้ยพี่
ถ้ามันยิงได้ที
พี่จะกลัวได้ไง
ถ้ามันยิงได้ทีสามนัดจะไม่ว่าเลยเว้ย เฮ้ย มันยิงกันแล้ว
เยอะ
เอาว่า
ผมมายิง
เอ้ยไม่มีปืนเลยมีแต่อีพกโง่ๆเนี่ย
โลลากไม่ทัน
เฮ้ย
พี่ต้องมาช่วยผมไหมพี่
ผมก็แตก
พี่มีแต่อีพกเอ้ย
พี่อ่ะ
พังมาก็ได้พัง
รู้อยากได้
I got supplies.
แล้วพัง เรารู้จักกันมานานนะเว้ยพังเราต้องช่วยกัน
ได้ได้ได้
ได้แต่มึงก็ยังไม่มาเนาะ
อะไรกันนี่ไอ้พัง ได้ละ
โอ้
ทำได้ปะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เอาหัวเครื่องบิน
หมดที่หมดที่โอ้โห
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
อะไรวะทำไม
หัวเครื่อง
เองเหรอ
เหี้ยหัวเครื่องไม่ easy จังวะ
ปื นอ่ะไม่มีบ้างเลยเหรอ
ทำไม easy จังวะเหี้ยหัวเครื่องอะตายง่ายจังวะ
ผมบอกเขาใช่ไหมพี่มากับผมไม่แรงรถหรอก
แต่ไม่เหลือ
กูขอเกมอยู่ตรงไหนวะ ของตัวมันเก็บหมดตี้เว้ยแต่ผมคนเดียวก็เก็บหมดตี้มันได้อะนะ ก็ไม่เท่าไหร่ที่ว่า พูดแล้วสะใจใช่ไหมพัง
ยอด
I got supplies.
ใช่
ไม่นี่แม่งไปแจมแล้วภูมิใจ
ใครแม่งบอกหมดว่าไอเวนกูโดนยัด
แจมเขาได้แต่ภูมิใจอะโหล
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไปยิงไก่แล้วภูมิใจอ่ะเราเชื่อแล้ว
เอ้ยคนนั่นนะเมื่อกี้
เว้ย คนนั่นนี่
คน
มันเล่นไม่เป็น
แต่ มันไม่ใช่คนสำหรับพี่บีมอ่ะมันคือไก่ตัวน้อยๆอ่ะ
มันปากดีจังวะ
ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่
ทำไมแคนซีเอสไม่ปากดีจังวะ ดีนะกูอยู่แคนซีเอสอะ
ไม่ได้ปากดีแค่พูดความจริง
ดีนะกูไม่ได้อยู่แคนซีเอสอะไม่งั้นปากดีพวกมันแน่นอนเลยวะ อี พวกไก่เอ้ย
อ้าว
<laughs>
เอาแล้ว
easy ไปโอ้ขอโหดๆตึงๆกว่านี้ได้ไหม
เห็นไหมเริ่มแล้วอ่ะเริ่มแล้วอ่ะ
ไอ้บีมเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ออดิ
เปิดตลอดพี่
เออบอกขอตึงๆตึงๆกว่านี้ได้ไหมแบบขอตึงๆตึงเปี้ยเหมือนเส้นเอ็นละ
เอาแล้ว
เจ๊เจ๊เอาวะ
โธ่
เฮ้ยชุดหมี เฮ้ยมาว่ะได้ชุดหมีว่ะไอ้พังขอคมๆด้วยพัง คมแบบมีดอะพัง
อะไร
คมแบบมีดอะขอคมคมแบบมีดแหละ
ผมแบบลิ้นผมอ่ะพี่
ได้
ลิ้นไม่ใช่ของมีคมแต่พอโดนนมแล้วมันถึงใจ
เฮ้ย อุ้ยคำคมบาดใจ
เฮ้ย
ไม่ได้บาดใจแต่บาดนม
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ไป
อะไรคือไอ้เปอร์เซ็นต์อันนั้นอ่ะเปอร์เซ็นต์อันนั้นคืออะไร
มันคือรีแบบใหม่
พี่ยังเกี่ยว ไหมไม่เป็นแมป
เปลี่ยนแบบใหม่แล้ว ใครก็สู้ดาริสกูไม่ได้หรอกสุดยอดมากเลยแบบมีแค่ปืนพกอะปืนพกกระสุนส้มอะ
เปลี่ยน ดาริสก็แพ้ดัตนะดาริสก็แพ้ดัตนะ
ไม่ก็มีกระสุนสีส้มไงไปโหชาร์จรถฮอกเลยชาร์จเต็มที่เลย ยิงกันปัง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 แค่นั้นแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรกูตะโกนเลยดาริสกูตะโกนเลยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยพนักงานเจ็บแล้วมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
ป้าป้า
เฮ้ยพลาดผิง เฮ้ยกระตุกนะกระตุกนะมีคนมาปะวะ
ไม่มีหรอก ถ้ามีพี่ก็ตายแค่นั้นแหละ
อุ้ยพี่ไม่ตายง่ายหรอก
เจ็ดเคเอาอ่ะ
เอาเองเด้อ
เฮ้ยกระตุกรัวๆเลยว่ะฮัลโหล เน็ตเหรอ
ลองอ่ะ เน็ตแหละ
อ๋อ
เฮ้ยมึงเลือกกระตุกอะไร
ในโซนลูกรัก ในโซนลูกรัก เฮ้ยเขาบินเอาไอ้ดอกมา
เอาแล้วอ่ะทะเลาะกับเครื่องบินแล้ว
โอ้คนขับตาย เอามาปล่อยอันดับอีก เอ้ยปล่อยว่ะพี่ปล่อยปล่อยปล่อย
มึงขับเครื่องบิน อ้าวเฮ้ยเป็นไงล่ะโอ้การสั่ง
พี่ปล่อย
airdrop ได้แบบไม่ต้องทำอะไรเป็นไงล่ะเนี่ยแหละพลังของพระเจ้าแหละ พระเจ้า
ไอ้เหี้ยกูขอ
ดูไว้ซะดูไว้ซะนี่แหละพลังของพระเจ้าอ่ะพระเจ้าสามารถสั่งทุกอย่างเลยนะ
10 ไม่ใช่10
ลงมาซะ airdrop ลูกพ่อ
แต่พี่ต้องรู้นะว่า
เป็นไง
airdrop อ่ะมันเลือกเจ้าของ
เก่งกว่ามาริโอดาดิเก่งกว่ามาริโอดาดิ
พี่ซื้อเว้ยพี่ ซื้อ
Watch out!
airdrop นี้พี่ซื้อมาเว้ยของธรรมชาติเป็นของพี่ไม่งั้นห้ามเก็บนะเว้ย
ไม่
ไม่ผมยิงคนขับตาย
มันเลือกเจ้าของมันเลือกเจ้าของ
มึงเก็บปั๊บมึงตายนะมีระเบิด3ลูกนะมึงตายนะตายมึงตายเลยนะ
อยากโดนเหมือนกันก็อยากโดนเหมือนกันก็อยากโดนเหมือนกัน
กระตุกหนักละกระตุกหนักละหนักชักหนักกูไม่เอ้ยพี่ขอบอก3ขอแค่บอก3เดี๋ยวสมมติให้ เอา
บ๊ายบาย
มีปืนอะไรบ้างอะ
กอซ่า
มีสโมกไหมพี่กอซ่าไปขอได้ป่ะเล่นป่ะ
เล่น
มาเล่น
คุย
แค่ละ
<laughs>
แม่งเล่นทุกอย่างเลย
เขามาเล่นพี่
I got supplies.
บอกให้พังเอาเกาะ3มาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมให้บวก3
ตอนนี้ชนะแล้วเว้ยพี่ชนะแล้วพี่ว่าชนะแล้วเว้ยเพราะว่า
ก็ตก
พี่
บอก
เป็นก๊อต
ดูด้วยใครแบกดูด้วยครับใครแบก
พี่เป็นก๊อต พี่เป็นก๊อตไงตาเนี้ย
เฮ้ยพี่โฟกัสเขาสั่งอันนี้มาเลยนะไอ้ดอกอะ
Marked a location. I got supplies.
เออใช่เพราะพี่เป็นก๊อตไงล่ะครั้งนี้ตานี้ก็ชนะแล้วล่ะ easy win น่ะ
ใช่
พี่รู้ป่าวว่าพระเจ้าแพ้จอมมาร
รู้จัก ไม่หรอกนะ พระเจ้าแพ้สิ่งที่มองเหนือกับพระเจ้าเว้ย
ก็จอมมาร
ไม่ใช่
ไม่จะมันกระจอก
มึงรู้มาคืออะไร
เฮ้ยพูดงี้ได้ไง
ไม่มึงรู้มาคืออะไร
เอาเอาเอาเขาหัวละ
สิ่งที่อยู่เหนือกับพระเจ้ารู้ไหมคืออะไร
ผมไง
ไม่ GM ไงล่ะ
ปิดไมค์แป๊บ แป๊กจัง
GM โอ้แม่งไม่รับมุกกูเลย
เออ GM โอ้ ไม่รู้เลย
เล่นอะไรไม่ได้
เขาสามารถเป็นพระเจ้าได้คนหนึ่งอ่ะพี่เขาสามารถเป็นพระเจ้าได้คนหนึ่ง
คลิปล่าสุด
พี่รถไปนั่งโง่ไอ้พวกก็ แต่
ตายซะบีม
เล็กแต่เล็กแต่ เหมือนพระจ่า
เฮ้ยเจ้าหัว
เฮ้ยรอแอดดับตกมา
โอ้มาแล้ว
ใครมันยิงอะไรฟะน่ะพี่การ
นก
ผมบอกแล้วบอกให้ยิงตั้งนานแล้วไม่ยิง กว่าจะยิงได้เนาะ
เอ้ยกูยิงเอาชัวร์เว้ยเอาดิช้าดิ
พูดงี้ได้ไงอ่ะ
พี่ยิงเอาชัวร์ เอาดิเข้า
กูโดนเนตแบบนั้นนะ
โอ้โหเรียบร้อย
ไม่เท่าไหร่ดีว่ะเฮ้ยพังเก็บของ
เออ ละ
ไอ้นั่นเนี่ย
ก่อนค่อยชุบ
เอ้ยดึงก่อน
ของก่อนค่อยชุบ
พี่ผมขอเก็บของก่อนนะพี่เก็บของก่อน
เดี๋ยวมีคนดึงก่อนเดี๋ยวมีคน
เออดึงก่อนก็ได้ดึงก่อนก็ได้เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
Watch out!
รถมาข้างหลังรถมาข้างหลัง
แล้วหมาตัวไหนมันยิง flare กันวะเนี่ย ของผมทั้งนั้นแหละ แต่อีแค่รถกลัวทำไมวะ
จริงเหรอพี่แล้วมาจริงเหรอ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ทำไมมันอิ่มยังนี่อ่ะ
พี่ขอกอสามบอกสามมันดิ
พี่โฟกัสดู
โอ้ย ดีอีหลีเด้อบักลา พี่
เรื่องจริง
มันมีคนยิง flare ล่อตีนผมอ่ะมันคิดว่ามันแน่เว้ย
ไปเลยครับไปเลยครับน้อง ฆ่าแม่งเลย
หลอก
พี่เป็นกำลังใจให้
อ้าว พี่ช่วยเหรอ
ไม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
รวม
อุ้ย
สวย
โอ้ขนาดไปยังโง่อย่างนี้กูว่า
ใช่
โอ้พี่การขับรถอะไรเนี่ย
จบแล้วขนาดไปยังโง่ขนาดเนี้ย
พี่การขับโอ้ดูดิโอ้
แล้วไม่ค้างรูดีด้วยนะ
จบแล้ว
เรียบร้อยมันเหลือ
ไปขึ้นเนินไปก็ได้ขึ้นเนินไปก็ได้เล่นเนินก็ได้ อยู่ในบ้าน
ปีกก็อยู่ปีกก็อยู่
ตายหมดก็งานนี้แหละตรงก็มีรถอีกคันนึง
Watch out!
เพื่อนผมเองนั่นน่ะ เฮ้ยเราต้องยิงล่อแล้วไหมพี่
ไม่ไม่
ใช่ไหมใช่ไหม
อย่ายิงอย่ายิง อย่าเปิดจุดอีก มันไปแล้วพี่ว่า
เหมือนคนเมื่อกี้ ใครไม่รู้เปิดจุดอ่ะ
อาจจะมีแต่พี่ก็ยิงน็อกว่ะ
แล้วก็น้อกล่าวพัง เออไม่เหมือน
ใช่
เอ้ยนี่
บางคนใช่ไหมพี่ที่มันไม่ได้ยิง
Marked a location.
โอ้พี่เปิดจุดอีกแล้วอ่ะพี่ชาย
มันมานี่แล้วจะเปิดจุดอะไรเล่า
โอ้ โอ้
มีไหมคัน
อีกตีหนึ่ง ตายมึงตาย
คันเดียวกันคันเดียวกันคันเดียวกัน
คนละตี้พี่ชาย
ไอ้นี่มันตายเลยเหรอ
อ๋อสองคันเลยเหรอ ขนาดนั้นเชียวเหรอ
พี่จอยบีมพี่ สวย สวยพี่ มองนะข้างหลังนะพี่
เดี๋ยวให้
มันมีสองทางเฮ้ย
เอาหลังเอาหลังก่อน
ช่วยไม่ได้ ไม่พี่ผมโดนล้อผมไปไม่ได้
หลังน้องหลังน้องน้อง
นี่ ไงเป็นไงโอ้ยเน็ตเน็ต
ชุบกันดิชุบกันดิชุบกันดิ
ลุกไม่ได้
Help!
คานมาดี
Help!
ช่วยด้วย
บอกให้คานมาแล้วกดเด็กเวน
ชุบดิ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 
ชุบดิชุบดิชุบดิ
ชุบสักทีชุบสักที
เลิกบ่นเลยเฮ้ยอย่าบ่นดิบ่นทีนึงไม่ต้องเล่นนะ มันชนไม่โดนก็บุญแล้วนั่นน่ะ ยาติพี่รออะไรวะพี่กลัว
ไปดึงพี่ปัญญาก่อน
โอ้คนจริงเขาไม่ปั๊มดอกยาน่ะสำหรับเด็ก ได้รถละไอ้เหี้ยตาย
โตเดอะแบก
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวแจ
หน้าพี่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 
Marked a location.
พี่ไหวพี่ไหวผมรู้พี่ไหว เก็บของรอต้น
รถตาเสียอยู่นี่ รถอยู่นี่
สวยครับ
หมดเลยใช่ปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ดูหลังกันพี่ดูหลังกัน มาอีกแล้ว
เฮ้ยเลดโฟนเลดโฟนระวัง
เอาไปเลยไปเลยเล่นอะไรก็เล่น
ไปแล้ว โอ้พี่กลัวเหรอพี่ไอ้พังด้วยโอ้มีแต่คนตอตอทั้งนั้นเลยนะเต้
อะไรวะกูแค่บอกเขาจะเอาอะไรก็เอาฟอตตรงไหนวะกู
ไม่หนุกเลยวะ
ให้มาเก็บของ
เกี่ยว อะไรกับฟอตวะ
ไม่
มาเก็บของ
ให้ขึ้นรถผมให้ขึ้นรถไอ้อย่าเถียงได้ปะขอร้อง
<laughs>
เจ็บเจ็บเจ็บ
ข้างหลังไม่มี
มาเจอกันแล้ว โอ้โหไม่สะบัด
เอารถมาสิลูกเอารถมาสิลูก
เจ็บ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 
ขึ้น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 ไปเลยไปเลย
ไปไปไป
เจ็บแล้วก็เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปสิไปดิเนี่ยต้นไม้เนี่ยบ้านน่ะ
Marked a location.
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เพื่อนผม บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง บ้านนั้นบ้านนั้นบ้านนั้น
Watch out!
โอ้ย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  เจ็บกว่าพี่เจ็บกว่าวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง มาเก็บปะ
หลังไม่มีอยู่ในบ้านนี้อยู่บ้านนี้
โอ้โหกระสุน500
หมด
สวยพี่โอ้โหกระสุน500นัดผมแล้วอ่ะ
ลูก ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
500 นัดเลยนะต่อช่วยแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่ไม่ยอมขึ้นรถพี่กลัวนั่นเนี่ย
ก็เก็บของอ่ะโอ้เก็บของเรียก
เล่นกับผมเล่นกับผมมึงแล้วพี่
เออ
ว่ากลัวเหรอ
เล่นกับผมแล้วรู้สึกพี่เครียดไงไม่รู้อะ
<laughs>
เล่นกับผมแล้วพี่อยากเครียดเลยอยากเครียดเลยเลยอะ
ยาพารา
ไปกินยาพารา
ตีนี้มันตีเถื่อน
ข้างหน้ารถข้างหน้ารถ buggy buggy buggy
ไม่เห็นไม่เห็นไม่ เห็น
Watch out!
ไปเลยไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขับไปเลยปะ
Watch out!
ยัดเลยเนาะ
ยัดเลยสิรออะไรละน้อง
เฮินเฮินเฮิน
หลังใต้หลังเนินหลังเนินเนิน
เฮ้ย
จิบหายน็อกสอง
พี่จะได้พี่
พี่การชุบผมก่อนพี่การชุบผมก่อน
ช่วยพังก่อนช่วยพังก่อนไอ้พังชุบง่ายกว่าพังชุบ
พี่การชูผมพี่การ
พี่การชุบผม
ง่ายกว่า ลอยพังก่อนไอ้พังก่อน
อย่าชุบไอ้พัดไอ้เหี้ยมันเสียเวลาได้ละ
ลอยพังก่อนไอ้พังชุบง่ายกว่า
ใช่ใช่ผมทำไมด้วย
ไอ้พังมันอยู่หลังเนินพอดีบีอยู่งั้นแหละบีอยู่งั้นแหละมันจะขึ้นมาชาร์จละ
ต้องผม
จิบหายละ
บอกแล้วช่วยปรับพังไปบอกเลยนะว่าไม่รุ่ง อ้าวเอามาช่วยว่ะมาช่วยว่ะดีพีช่วยดีพีช่วย
บีมรัด
ว่า
โอ้ยเฮ้ยโดนตีนยิงหนึ่ง
อย่าให้กูรู้ตำแหน่งนะเจอละ
เห็นแล้วไป
Marked a location.
โอ้ยติดเหล็ก
Watch out!
กระตุกที่หายเครื่องพี่
เอ้ามาร์กไม่ได้
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วพี่
ถอยเหรอมึงถอยเหรอไอสัตว์มึงถอยเหรอ
ทำไมตี้เราเก่ง
กูรอให้ตัวดีพีก่อนหมดไฟ
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ นั่น
Watch out!
แตกแล้วดีพีแตกแล้ว
ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
บอกว่าแตกแล้วไหม
เอาไอ้เหี้ยตัวอื่นไม่ใช่ดีพี
อ๋อ
ฟังดิ
อ๋อ เปิดพังแม่งไม่ฟังเลย
เอารถตามมา
อะไร
แล้วใครมันยิงวะ
พี่รถยางแตก
เอาตามมาตามมาตามมา
ตามไม่ตาม โอ้โห
บันนี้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 
รถไม่มีล้อ รถไม่มีล้อเลย
บันนี้พังเห็นปะ
Watch out!
ไปวันนี้
ไม่เห็นเลย
เอาเยอะเอาเยอะเยอะเยอะว่าแล้วน้องขาหลุด
พี่อย่าเพิ่งดิ
เขา ติกันติกันไอ้บี
สองตัวเลยสองตัวเลยบีมลงมาสองตัวเลย ตาย
I need a
โอ้
ตายตาย
weapon.
โอ้
อ้าวหมดตีเลยเหรอ
หมดตี้
โอ้เรียบร้อยแตก โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เล่นกับเด็กๆนะครับก็มันก็จะป่วนประสาทฮาๆหน่อยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเด็กมันก็พูดอะไรไปเรื่อยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อความสนุกนะครับผมก็ให้ทุกคนรับชมเพื่อความสนุกนะครับผมโอเคนะครับถ้าหากใครชอบนะครับฝากช่วยกันกด like กด share กด Subscribe เป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้ว